นี่คือบัลลังก์แห่งความฝันมวยปูนเสือครั้งที่สิบห้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากที่พ่ายให้กับเฉียบขาดปอพงสว่างในรอบที่แล้วยังหมดรูป
ประมาณเด็บ พลาดไปครับก่อนพอต่อยแม่นไม่แต่ระวังตัวครับไหวก็ก็เอาไว้ด้วยครับถ้าถ้าไม่ถ้าไม่พลาดก็ให้เราอยู่แล้วอาการของออกแล้ว
เสียดายครับก็ซ้อมหนักกว่าเดิมทุกอย่างเลยครับ ก็เป้าปล้ำกล้ามอะไรแบบนี้ครับ
บาดแผลในครั้งนั้นย้ำเตือนให้ยอดอาคมต้องลุกขึ้นมาปรับกระบวนยุทธครั้งใหญ่ ทั้งการออกอาวุธเข่าที่เข้าเป้าและหนักหน่วงมากขึ้น น้ำหนักและทิศทางของหมัดที่จะส่งพลังไปยังคู่ต่อสู้อย่างแม่นยำ รวมทั้งความแข็งแกร่งของร่างกายที่พร้อมจะขึ้นปะทะกำปั้นในรอบที่สองกับนักมวยช่วงยาวเข่าคมยังปราบปอเปโก้นักชกอันตรายอีกคนเช่นกัน
ครั้งที่แล้วพอเพื่อนต่อยแล้วก็ยืนรับอย่างเดียวครับ
แล้วเมื่อกี้ต้องยังไงบ้างต้องแก้ยังไงบ้าง
ต้องมีลูกแก้บังแล้วก็ออกสวนครับ
ดูเราดูแล้วดูชกไปแล้วเราเหนือกว่า
อาทิตย์ที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้วันชี้ชะตาซึ่งเขาจะพลาดเป็นครั้งที่สองอีกไม่ได้ชัยชนะเท่านั้นที่จะทำให้เส้นทางสู่บัลลังก์แชมป์มวยปูนเสืออยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมศึกครั้งนี้ต้องไม่มีคำว่าแพ้ ติดตามความเคลื่อนไหวของนักมวยพร้อมไฮไลท์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ สิบห้า ได้ทางแฟนเพจบัลลังก์ฝันคนพลังเสือ